ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เรื่องของพี่น้องประชาชนหลังจากที่ศบคประกาศยกระดับมาตรการในการคุมเข้มแต่ละพื้นที่มากขึ้นนะคะก็เริ่มเห็นภาพค่ะว่าประชาชนไปซื้ออาหารกักตุนเข้าบ้านเอาไว้ก่อนเพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยจะต้องเตรียมตัวแล้วค่ะสำหรับการ work from home แล้วก็อยู่บ้านกันมากขึ้นค่ะ อย่างที่ปทุมธานีนะคะก็ถูกจัดให้อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ครับ
แล้วนี่ภาพบรรยากาศเมื่อวาน
โอ้โฮของเต็มรถเข็นเลยอะนี่เขาแห่ซื้อกลัว
โอ้ อุ๊ยทั้
ซื้อเข้าบ้านกัน
งของกินทั้งของใช้เลยนะเนี่ย
จะล็อกดาวน์
ใช่ค่ะคือบางบ้านเนี่ยก็เข้าใจได้นะว่าอยู่กันหลายคน
ครับ
เนี่ยแต่เราเนี่ย3คนเนี่ยอยู่กันคนเดียวคนเดียวใช่ไหมซื้อของก็อาจจะไม่เยอะเท่านี้บางบ้านเขาอยู่กันเยอะค่ะก็เลยต้องซื้อกันมากขนาดนี้ซื้ออะไรกันบ้างน้ำดื่มปลากระป๋องข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารสดนะคะซึ่งพนักงานที่ประจำแต่ละจุดเขาต้องคอยเติมของเรื่อยๆเลยให้ลูกค้ามาซื้อได้แบบไม่ขาดตอนเลยนะคะให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าแต่พอเห็นภาพคนเยอะๆอย่างนี้ก็แอบ
เออ
ครับ
ห่วงนิดนึงเหมือนกันนะเว้นระยะห่างอย่าลืมมาตรการนี้นะคะทางด้านของนายกสมาคมธุรกิจร้านอาหารจังหวัดปทุมธานี มีข้อความฝากมาถึงเหมือนกันบอกว่าพอประกาศยกระดับแบบนี้แล้วเนี่ยร้านอาหารหลายร้านเขาเริ่มกังวลและโดยเฉพาะคำสั่งที่บอกว่าจะไม่ให้ลูกค้านั่งทานอาหารในร้านซึ่งคำสั่งนี้ยังไม่ออกมา 100% นะเดี๋ยวจะมีการประชุมศบคอีกครั้งหนึ่งแต่บรรดาร้านอาหารเขาก็กังวลใจแล้วล่ะค่ะว่าอาหารสดที่สต็อกเอาไว้จะขายไม่หมด รวมถึงกังวลด้วยว่าลูกค้าเนี่ยจะน้อยมันจะกระทบต่อพนักงานของร้านซึ่งอาจจะต้องมีการปรับลดพนักงานลงด้วยค่ะ
แล้วก็ พะวงเหมือนเรื่องนี้ว่า ลูกน้องอะค่ะ บางร้านนี่ลูกน้องเยอะมาก
อืม
ลูกน้องก็ตกงานนะพอเราไม่ได้ค้าไม่ได้ขายเนี่ย
อืม อืม
ลูกน้องก็ไม่เกิดรายได้มันก็เลยเป็นผลพวงกับให้คนที่จะมีรายได้เพื่อไปยังชีพอะมันก็ตกกระทบไปด้วย ยังไงก็คงต้องวิงวอนว่าถ้าว่า
อันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนนะคะจากผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารค่ะมาดูเจ้าของร้านชาบูหมูกระทะชื่อดังในเขตกรุงเทพร้านหนึ่งนะเขามีการระบายความอัดอั้นผ่านทาง
ครับ
Facebook ค่ะบอกว่าเอาอีกแล้วสั่งปิดอีกแล้วนะคะปัญหาคือหนี้เก่าเนี่ยยังเคลียร์ไม่หมดแล้วต่อไปเนี้ยจะใช้ชีวิตยังไงจะดำรงชีวิตยังไงแล้วก็พาดพิงไปถึงคนที่เห็นแก่ได้รับเงินและพาคนติดเชื้อเข้าประเทศแล้วก็เกิดการระบาดขึ้นแบบนี้สิ่งที่เขาห่วงมากที่สุดนะคะก็คือครอบครัวแล้วก็พนักงานที่ยังต้องเนี่ยแบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆนานานะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย คือเขาก็กลัวเหมือนกันว่าจะอยู่ไม่ได้จะอดตายกันนะทั้งร้านก็ขาดทุนพนักงานก็อยู่ไม่ได้ครอบครัวก็ลำบาก
อืมๆ
ก็มีการแสดงความคิดเห็นมีชาวเน็ตมากมายละค่ะมาให้กำลังใจเจ้าของร้านส่วนอีกหนึ่งเสียงผ่านทางโลกออนไลน์ที่เขาบอกว่าปิดแบบนี้พักหนี้ได้ไหมไม่ใช่พักแค่หนี้นะที่สำคัญคือต้องพักดอกเบี้ยให้ด้วยเพราะว่าอย่างรอบที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม อืม
พักแต่เงินต้น
ครับ
ดอกเบี้ยยังหมุนอยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอ่ะ
รวมถึงค่าเช่าด้วยเขาบอกว่า
เออใช่
ค่ะใช
อีกหนึ่งอย่างที่มันเป็นต้นทุนที่สูงเนี่ย
่
ครับ
นอกจากเรื่องราวของเงินเดือนพนักงานแล้วมันคือค่าเช่า
เออ อืม
คือถ้าคุณจะให้ร้านรวงต่างๆที่เขาเปิดให้บริการอยู่เขาหยุดเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่พี่ปาล์มบอกหยุดดอกเบี้ยหยุดหนี้ให้ก่อนได้ไหมหยุดค่าเช่าก่อนได้ไหมคือถ้า
เออ
ค่ะ
เกิดว่าจะหยุดทั้งหมดอะทุกคนจะได้แบบอยู่นิ่งๆแล้วก็โอเคไม่ได้มีรายได้มาเติมในกระเป๋าตังค์
เออ ครับ
แต่ก็ไม่ได้มีเงินที่จะต้องจ่ายออกไปมันอาจจะยังพอประทังตัวเองประทังชีวิตได้หน่อยแต่ถ้าเกิดว่ารายได้ไม่มีเข้าแล้วมีแต่จ่ายออกจ่ายออก
อืม เออ
อืม
ใครจะรอดอันนี้เขาก็ฝากถามไปว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยคิดให้ถี่ถ้วนนิดนึงถูกไหม
ค่ะ นะอีกหนึ่งมาตรการที่เขาเสนอกันมาแล้วก็อันเนี้ยทางสบคหรือทางรัฐก็ยังไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไรมากนะคะเรื่องของการคุมเวลาเปิดปิดห้างแต่บรรดาร้านค้าศูนย์การค้าในประเทศไทยเนี่ยที่เขาเป็นสมาคมศูนย์การค้าไทยประกาศออกมาแบบนี้เลยนะคะทุกห้างจะเพิ่มมาตรการป้องกันโควิด-19
ครับ อืม อืม
เพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญค่ะทุกศูนย์การค้าจะปิดในเวลา 3 ทุ่มโดยจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่
อืม
4 มกราคมวันพรุ่งนี้และ
ครับ
ครับ
วันนี้ยังสามารถเดินช้อปปิ้งกันได้ตั้งแต่ 4 ทุ่มแต่ก็มีการตรวจวัดล้างมือกันบ่อยๆเข้าห้างในช่วงนี้นะคะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19
อืม ครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาบางห้างจะประกาศว่าห้างอาจจะปรับเปลี่ยนเวลาปิดเร็วขึ้นแต่อันนี้คือสมาคมเขาประกาศเลย
อืม ครับ อืม
ทั้งหมดเลย
ว่าทั่วประเทศคุณจะปิด4 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มไม่ได้แล้วขอจบที่ 3
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
ทุ่ม อ่ะเริ่ม4 มกราคมในขณะที่กระทรวงศึกษาธิการคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการประกาศคุมเข้มยกระดับ28
ครับ
จังหวัดเป็นพื้นที่สีแดงทำให้รัฐมนตรีศึกษาธิการก็ลงนามประกาศคำสั่งในเอกสารตราครุฑออกมาแล้วนะฮะบอกว่าให้สถานศึกษาทุกแห่งทั้งของรัฐและเอกชนทั้งในระบบนอกระบบทั้งในสังกัดและในกำกับกระทรวงศึกษาในพื้นที่ควบคุมสูงสุด28 จังหวัดอะที่มันเป็นโซนสีแดงเนี่ย
อืม
ขอให้ จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์คือปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ4 มกราคมถึง31 มกราคมนี้
ครับ
นี่นะฮะจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงประกาศคำสั่งอีกครั้ง
ค่ะ
นี่คือเรื่องของการเรียนการสอนในบ้านเรา
อืม
28 จังหวัดนะต้องปิดเรียนด้วยเหตุโควิด-19
อืม
ระบาดเนี่ย 4 มกราคมถึงสิ้นเดือนมกราคม
ครับ
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็นำมาทบทวนให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ
ครับ
ในขณะที่กรุงเทพมหานครผู้ประกอบการทีมข่าวของเรามีโอกาสได้ไปพูดได้ไปคุยนะฮะคุณธินภพพันธนามไปสำรวจซิว่าหลังจากกทม.มีประกาศคำสั่งฉบับที่ 15ปิดสถานที่ให้บริการชั่วคราวฟิตเนสถูกไหม
อืม
ค่ะ
สนามต่างๆเนี่ยในการที่จะไปออกกำลังกายหรือว่าสถานประกอบการบางแห่งเนี่ยนะฮะว่าผู้ประกอบการเขาเป็นยังไงบ้าง
อืม
นี่คุณธินภพวัดไข้
อา
กดเจลล้าง
ล้างมือ
ล้างมือ
มือ เราจะไปสำรวจตรวจสอบเราก็ต้องปฏิบัติตาม
นี่ขนาดเขาปิดนะ คุณธินภพก็ยังต้องทำตามมาตรการ
ถูกต้องฮะ เนี่ยคือเราต้องทำให้มันเป็นเรื่องที่เคยชินแล้วล่ะ
เป็นปกติอ่ะ
ใช่
วัดไข้ล้างเจลสแกนแอปไทยชนะจะได้
อา
ค่ะ
รู้ว่าเรามาที่นี่กี่โมงออกกี่โมงนะฮะ
เช็กอินก่อน เข้าไปเลย
นายสุนันท์ ระฆังทองกรรมการผู้จัดการบริษัท Golden Bell Fitness บอกว่ากทม.ออกประกาศมาล่าสุดเนี่ยฟิตเนสมันก็ต้องปิดถูกไหมฮะเป็นหนึ่งในจุดที่ต้องปิดนะกระทบเลย
ค่ะ
กระทบแน่นอนคือส่วนตัวยินดีให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะในมาตรการต่างๆแต่ไม่ควรสั่งปิดกิจการเพราะมันจะกระทบระยะยาวกระทบอะไรบ้างอะ พนักงาน รายได้เนี่ยนะฮะลิขสิทธิ์
ค่ะ
ครับ
ที่ใช้ประกอบกิจการฟิตเนสอะไรแบบนี้ลองฟังเพิ่มเติมฮะ
จะปิดอย่างน้อยก็มีการสอบถามว่ามีการป้องกันยังไงธุรกิจไหนควรปิดธุรกิจไหนควรเปิดธุรกิจอย่างฟิตเนสอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราอยากจะปิดเขาเนี่ยแต่เราไม่ได้มาดูเขาเลยว่าเขาอยู่กันยังไงใช่ไหมเขามีวิธีการแก้ไขยังไงที่จะทำให้คนที่มาใช้บริการไม่ติดโควิดได้เนี่ยซึ่งตรงนี้ต้องมีการพูดคุยกันก่อนล่วงหน้าแต่ไม่ใช่เราจะปิดเขาทันทีถ้าปิดทันทีเนี่ยพนักงานเกือบ20 คนเนี่ยมันจะตกงาน 100% ใช่ไหมถ้าปิดบ่อยๆเนี่ยเจ้าของกิจการก็เลิกกิจการนั่นหมายถึงว่ารัฐบาลต้องมีเงินจ่ายพวกเขาอยากจะฝากรัฐบาลว่าทุกครั้งที่เราจะปิดธุรกิจใครก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องเรียกเจ้าของกิจการเข้าไปคุยให้ความคิดเห็นใช่ไหมไม่ใช่รัฐบาลอยากจะตัดสินใจอะไร 100% เราก็ตัดสินใจตามที่เราแนวคิดไม่ได้เรายอมรับว่าโควิดใช่แต่โควิดเนี่ยมันก็สามารถอยู่กับมันได้โดยที่เราสามารถที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยยังปลอดภัยเหมือนเดิมได้
ฟิตเนสนะฮะ
เข้าใจหัวอกเลยนะ
นะ
เออ
คือมันต้องแบกรับต้นทุนหลายอย่างแล้วก็ถ้าเกิดว่าปิดบ่อยๆสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นว่าจากปิดชั่วคราวเดี๋ยวเขาจะต้องปิดถาวรเพราะมันแบกรับอะไรไม่ไหวอีกแล้วไม่
ใช่
ค่ะ
ต่างกันกับร้านนวดแผนไทยครับคือคุณธินภพเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าไปที่ร้านนวดเพราะว่าเขาปิดแล้วไงก็เลยใช้
อืม
ค่ะ
วิธีการโทรศัพท์สอบถามเจ้าของร้านก็บอกเลยว่าโอ้โห คือเพิ่งจะปิดไปช่วงปีใหม่ใช่ไหมคนกลับบ้านกะว่าหลังปีใหม่เปิดมาคนเมื่อยตัวมานวดอ่ะได้กำไรได้เงินแน่ๆเจอปิดอีกแบบนี้ก็เซ็งเหมือนกันก็ช็อกอยู่เหมือนกันก็อยากจะฝากกทม.และภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือมาตรการต่างๆ
ใช่ เออ
พวกเขาคือผู้ประกอบการพร้อมให้ความร่วมมือแต่ขอ ความชัดเจนบอกล่วงหน้าแล้วก็มีมาตรการในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาหน่อยเพราะอย่างที่บอก
ค่ะ
กิจการร้านต่างๆมันต้องหยุดมันต้องปิดแต่ไอ้ที่ไม่หยุดคือไอ้เงินกู้เงินผ่อนดอกเบี้ย
ใช่
อืม
ค่าเช่าหยุดพวกนั้นด้วยได้ไหมเพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันคือการนับถอยหลังกิจการร้านรวงต่างๆที่ใน
อืม
ครับ
ประเทศไทยจากนี้ไปมันอาจจะกลายเป็นทยอยปิดถาวรแล้วนะ
อืม
อืม
ร้านอาหารเล็กๆ SME อ่ะ
ค่ะ
ฟิตเนสที่เพิ่งเปิดใหม่ร้านนวดเนี่ยนะฮะที่มันไม่ได้ร้านใหญ่โตมากอ่ะถ้าเกิดว่าเขาขาดรายได้นานๆเขาก็อยู่ไม่ได้
ครับ ใช่
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมยังไงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ